เบาเลย
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องมีนัดกับเพื่อนนะคะ
โอ้ยน้ำมันแห้งติ๊ก
แล้วก็รายการ
มาฟิว เบากับเนาะ
กินกับแก วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูหม่าล่านะคะ ก็วันนี้ทีมของเราค่อนข้างครบนะคะ
เบาแล้วเนี่ย
พิธีกร
โอ้ยไม่นะ
พิธีกรร่วมเราก็กลับมาแล้วนะคะ
กูถามซอสอยู่ไหนอีนี้ซอส
ซ่อนยัง
ซอสหมาล่าอะอยู่ไหนโอ้
อ๋อในกระเป๋าคุณ
ยประมาณ
แกฉันโดนด่าอีกแล้ว ตอนนี้นะคะ แม่ครัวของเรากำลัง กำลังปรุงซอสอยู่นะคะ หมดเลยเหรอ
บอกหูบอกกันเนี่ย
เอาแล้วนะคะทุกคน
ปาก อุ้ยไม่ เดี๋ยวเราไปอีก ใส่เลย
เยอะไหมจ๊ะ
ใส่เลย ปอ
สูตรอื่นเขาทำยังไงไม่รู้นะคะ แต่ว่าสูตรเรา
คุณเนี้ยทำไปเลย
เราทำกันไปเลยค่ะ
คงจะเค็มหน่อยนะคะท่านผู้ชม
มีนามาละ
น้ำตาลอยู่ไหนอะ
ปิดแก๊สเถอะมึง
คุณถ่ายยังไงตะเข็นเก่งนะ เก่งกล้องเลย พี่แจ้งหลุมนี่ดอก
อันนี้คือน้ำน้ำน้ำพริกหม่าล่านะคะวิธีทำก็คือใช้ผงแม่น้อย
อ่าซองไหนอะซองอะ
ก็คือตอนแรกก็ ตั้งน้ำมันนะคะแล้วก็ใส่ผงแม่น้อยลงไปหมดซองเลยนะคะแล้วก็ปรุงรสด้วยอ่ารสดี ผงนัว น้ำน้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลตามแต่ความชอบนะคะหวานมากใส่มากอยากอร่อยมากก็ใส่ผงนัวมากๆน้ำเปล่านะคะแล้วก็ดูเอานะคะ
สูตรใครคะเนี่ย
เพราะว่าเพิ่งทำครั้งแรกค่ะ
เดี๋ยวจะต้องขึ้นทราบว่าขออภัยค่ะไม่ถูกสูตร อันนี้คือวัตถุดิบที่เราจะเอาไว้ย่างหม่าล่านะคะ ก็จะมีเห็ดเข็มทอง มี อ๋ออันนี้ไม่ใช่ของเราค่ะ อันนี้ฝากซื้อ แล้วก็มี
พี่ชายใส่หรือเปล่าแม่ไม่รู้
สามชั้นหมูสดสไลด์นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมอุปกรณ์กันนะคะ เปิ้ลเพิ่งล้างก่อนเห็ด ไข่บอกกูก็ว่าห้ามล้างเห็ดมันติดเชื้อราอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเข็มทองนะคะ
เปิ้ลบะเจ้เฮ็ดเอาไว้กับพักพ่อเฮ็ดไปเชียร์ลาเปิ้ลบะเจ้ว่าบ่ฮื้อล้างเฮ็ด
อ๋อจำพิษ
ที่ดินที่ติดเฮ็ดนะมึงนี่ไอ้ดังบ่ล้างไอ้อีเนี่ย
กูจำพิษ
อย่าทำเนาะ
นี่นะจ๊ะ
คลิปนี้ตัดออกหมดอะ
อืม
ก็จะหันเนาะ
อันนี้จะมาสอนวิธีการ
ตัวไหนหน้ากูนะ
เสียบหม่าล่านะคะ ก็คือ เออ เออ
เออจะเอาขนมไปให้แม่ผัวให้รับแล้วก็อีก
ทุบไปข้างอีกไง
นี
มันถูกจะได้เข้าทั้งแม่เขาอีก
่สวยมากเลยจ้า อุ้ยเหมือนหม่าล่าเลยอ่ะ นี่
ต่อเลย
อันนี้กูรอมึงหมูเป๊ะละ อันนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ไฟแรงจังเลยนะ
สวยงามมาก สามารถเอาไปขายได้เลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ
เบลพี่เขาได้
อ่าวางเลยน้อง โอ้ยไฟแรงมากเลยจ้า
นี่นะบอก กูไม่รู้กับมึงนะเนี่ย <laughs> เรื่องอะไรเนี่ย
เสียงเสียงมันหน่อยเด้อ
สนับสนุนไฟดำ
ถึงขั้นตอนการชิมแล้วนะจ๊ะ เป็นจะได้น้อง อู้มาดอ
น้องขอแสดงออกทางสีหน้าบอกแกวนถึงแม้ว่าจะอร่อยมาก
มีจิ้นแบบใดแบบใดไหม
น้องอู้มาดอ
บะหมี่
ไม่เป็นจะได้เบล
มีน้ำมาค่ะ
ลามกูจิ้มแล้ว
มันจางอ่ะ
แจ้งมันจางอ่ะ
ต้องหาอ่ะ
ต้องทาแหม
เออ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ได้รับภารกิจนะคะ ให้ไปหาซื้อผักนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังตามล่าหาร้านขายผักอยู่นะคะ เราก็มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะมีผักไหมนะคะ ไปกันเลยค่ะนี่ถึงแล้วนะคะร้านนี้นะคะ เขาเปิดอยู่วะอ๋อเปิดอยู่เปิดอยู่ ว้าว นี่นี่เอาผักนี้
จะได้มากิน
อ๋อเอาผักนี้เนาะ อันนี้ขายจะได้คะ
เมื่อเช้าบาท
มา ภารกิจของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไป กลับที่พักกัน
ให้พี่ได้ไหม
หอยใส่ซีอิ๊วขาว
น้ำมันรำข้าวนะลูกไปเอามามีอยู่ขวดเดียวนั่นแหละ
มึงไปปรุงข้าวหลังให้หน่อย
ผู้เชี่ยวชาญของเรามาแล้วจ้ะ
เอาเครื่องปรุงไปข้างหลังเลย แล้วก็
หก กันดิบเนาะ
เนี่ยกลัวออกก่อนกูจะไปที่
เออ ทุกแจงสรุปต้องทำจะไหนก็
เขาสั่งได้ว่าแต่อันเนี้ย
ก็แล้วแต่คนชอบถ้าชอบน้ำมันก็ใส่
ไม่อธิบายหน่อยเร็ว
ชุบน้ำมัน
แล้วก็
เอาเทใส่ถ้วยหน่อย
แล้วก็ชุบหม่าล่าแล้วก็ย่าง
อ๋อ ก็เราก็ชุบนี่ เราชุบในหม้อกระทะแล้ว
ใช่
ซอสมาต้องได้พ่อเกมแล้วนะ
เพราะว่าน้ำมันอะ
ซอสของเกมเนาะ
ทำทำในนี่ไปแล้วไง
นะ
ก็ใส่อีกก็ได้
เพื่อนกูเก่งที่สุดแล้ว
ฮะ
เอาน้ำมาแล้วนี่ก่อน
ชิมชิ้นที่สองนะคะหลังจากแก้สูตรไป
งงย่างกินขึ้นไปก่อนล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้หมดแล้ว
อืม อืม อร่อยแล้ว หวาน
ในเกี้ยนในลังมา
<laughs> ตอนเล่น อร่อยนะคะ อร่อย อุ้ยมันร้านแล้ว
ร้าน อุ้ยเหมือนเจนนี่เลยอ่ะ
ล่าสุดไฟไหม้
ภาษาปนกิจ
เท่านั้นนี่ไหน
อวดหู้มึงไงบ่เคยกินแล้วก็ทำอวดหู้ ที่ไหนปะกันยากกันจะอี ที่ไหนปะกันยากกันจะอีอีเง่า
แชร์ไปได้กินมาแล้ว
อีกอย่างอีกแล้ว
น่าจะเก่า
โคตรนักไปใจได้เลยนะที่ขึ้นมานี่คือต่อโลกทั้งนั้นที่ขึ้นมาเนี่ย ขี้เต่ามันจะมีสักอันมึงหัวอะไรมีแต่บะหินภาษาอย่างกับบ่ฮู้โอ้ย
โอ้ยพอล่ารอดเนี้ยรอดแล้ว
แล้วที่อำเภอปิดแล้วว่าอีก
ให้กินหมูกระทะไงจบไปแล้วเนาะ
ตะกี้มันยังบอกว่าจะอีอีมึง
มึงอยากกินหม่าล่ากูก็ยึดมั่นถือมั่นในมึงไง
แต่ทุกคนก็อยากแดกตอนแรกอะ
แต่ก็คือมันเลยนี่เลย
เป็นไร
มือยกมือไงได้จบจบไป
พูดเลยเลย
ก็บอก
อร่อย
อร่อยไหมคะ
ว้าว
อร่อยค่ะ อย่าทำกินบ่อยนะคะ
เก็บอันนี้
ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆที่ทำกินกันที่บ้านเนาะเป็นเมนูที่ทุกคนทำได้กินได้แต่ว่าอร่อยไม่อร่อยก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่วันนี้ให้กี่คะแนนคะคุณหนิง โอเค
สิบคะแนนค่ะ
เต็มหนึ่งร้อย <laughs> ไว้ครั้งหน้าเราจะทำเมนูอะไรก็ไปติดตามที่ไหนคะ
ช่องมีนัดกับเพื่อนนะคะ รายการกินกับแก
กินกับแก ซีซั่น
ทู
ค่ะ
ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย